อยู่ที่สนามบินอุบลราชธานีครับกำลังเดินทางจะไป ที่สนามบินดอนเมืองกรุงเทพนะครับ
แต่สำหรับเราเราก็รู้สึกว่าเราคุยกันแล้วก็ มั่นใจกันมากพอว่า เจตนามันอันเดียวกันอะเจตนาลมณ์ก็คือเจตนาเดียวกันที่อยากจะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปนานๆ ก็บ่ได้คิดว่าสิได้แต่งงานกัน ก็เป็นอะไรที่ ไม่คาดคิด เชื่อเลยมันไม่ได้การที่เราจะแต่งงานมันแค่เป็นจุดเริ่มต้นของ การใช้ชีวิตอีกรูปแบบนึง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเจออะไรในวันข้างหน้าแต่ว่า สิ่งที่เราทำได้แล้วก็ต้องทำให้มันดีที่สุดคือถ้าเรารู้ว่าเรารักกัน มันก็ จะดีอ่ะ มันก็จะอยู่ด้วยกันได้ แต่แอนจะเล่าให้ฟังว่าการแต่งงานในครั้งนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญ มันถูก ลิขิตไว้หมดแล้วทุกคน มันไม่มีเรื่องบังเอิญ ทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องการเตรียมงานหรือเรื่องคนที่จะมาจัดงานให้เรามันก็ยังเป็นเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปแล้ว อีหลี ข่อยงึด ไม่มีใครว่างเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นฤกษ์แต่งงาน ฤกษ์แต่งงานแห่งชาติ แต่เหมือนอะไรอะไรก็ลงตัวไปหมดโดยในเวลาแบบ ในการตัดสินใจในระยะเวลาที่แค่วันเดียวอะไรเงี้ย แม่นข่อยอะเราบ่ได้ยากอีหยังเดะ เราใจดีนำข่อยเราพยายามที่จะให้ข่อยเป็นตัวของข่อยเอง เราบ่เคยเฮ็ดให้ข่อยอึดอัดอีหยังเลยเดะแต่ว่า ข่อยกลับกลายเป็นต้องแบบข่อยต้องบ่เป็นตัวของตัวเองย้อนคอมเมนต์แหม ก็ไม่ได้มีผลใดๆนะคะบอกเลย เว้าดักบ่เว้าดักไว้ก่อน แอนอรดีเว้าดักไว้ก่อนเด้มันต้องรักที่เราเป็นเรานี่แหละ ทุกคนมันค่อยยั่งยืน ถ้ารักที่เป็นอย่างอื่นมันจะไม่ยั่งยืนนะคะ นี่ น่ารัก กินไปก่อน มันสิบผ่านตม ตมก็คือผอแหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับโดยเรามา นัดเจอกันที่นี่
ใช่
เมื่อวานแอนมีงานที่
ลพบุรี
ลพบุรีครับผมที่ศรีสะเกษและทีนี้ก็ มา ขึ้นเครื่องเช้าที่สนามบินอุบลนะครับ
ค่ะ
มาเจอกันที่ดอนเมือง
ค่ะ
ผมได้รอครับ ติดรอพอสอรัก วันนี้เราจะมาอะไร
วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้นัดกับทางสตูดิโอนะคะ ก็คือไปลองชุดแต่งงาน
ชุดเวดดิ้งเป็นงานแต่งที่แบบว่า
ยับหยุด
คือด่วนมากนะครับ ด่วนมากมายเพราะว่า จะแต่งงานเนี่ยอีกแค่ไม่กี่วันแต่ว่า
ใช่
ยังไม่ได้ถ่ายรูปพรีเวดดิ้งเลย
นับถอยหลังอีก8 วันนะคะ
แต่เราก็ต้องถ่ายถูกไหมเพราะว่า
ใช่
ก็ต้องมีแบบ บอร์ดแกลเลอรี่
ใช่
ให้แฟนคลับได้ถ่ายรูป
มีแกลเลอรี่ไว้ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้ดู ไปดูบรรยากาศในการ
มันเป็นงานของเขาเนี่ย
เออ
เราก็จะเป็นพระเอกเราก็นางเอกตัวจริงในวันนั้น
เออ เดี๋ยวอุ้ยเสียงหัวเสียงหัว เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะว่า ในการลองชุดของเราวันนี้จะเป็นยังไงโอ้ยตื่นเต้น
มันจะขัดคอกันหรือเปล่า
เต้นอย่าตะลึงนะ พอใส่ชุด
รู้สึกยังไง
ตื่นเต้นตั้งแต่ มาถึง อมตะเวดดิ้งสตูดิโอค่ะ เป็นที่ที่แอนออดีเลือกนะคะ คุยกับพี่
เล็งไว้นานแล้วใช่ไหม โอ้
ได้เดินไปได้ใช่ไหมคะ
ได้ไหมคะ คือต้องเป็นชุดสั้นไหมหรือว่าชุดยาวก็ได้แต่ว่าชุดยาวที่มันเบากว่านี้ค่ะทำผิวฉ่ำๆสักหนึ่ง
ชุดยาว ใช่
หมายถึงว่าสีเราชอบด้วยไหม
สียังไม่
ชอบเป็นสีขาวมากกว่าชุดแต่งงาน
ใช่ใช่
ตัวโน
แต่ในความแบบในความใหม่ที่ยังไม่มีคนใส่อ่ะเออ
ตระการตาตอนนี้พี่ปอออกแบบตามที่เป็นคอลเลคชัน
แต่หนูก็ว่า มันก็
เจ้าหญิงเจ้าหญิง
เป๊ะหมดเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ
สีขาวนี่สวย ที่เบาสำหรับเดินขอบคุณแขก
เดินขอบคุณแขกหนูจะใช่อยากได้หางปลาหรือส่ง
อ๋อ ก็คือครบตาม ชุดผู้ชายเลย
ชอบไหมคะ เนาะ ดูง่าย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยววัดเดี๋ยววัด
เดี๋ยวเก็บไปให้
ไม่เรียบนะคะเดี๋ยวพอเรียบร้อยเขาก็ไม่เรียบหรอกค่ะ
ใช่ไหมคะ
ที่นี่ไม่มีเรียบนะคะ ตื่นเต้นตลอดค่ะ
เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ confirm
ต้องหาร้าน
แต่ว่าในคลิปนี้ที่ลองหลาย ๆ ชุด ทุกคนต้องลุ้นว่าวันแต่งงานวันงานนะครับ จะเป็นชุดไหนนะครับ